สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อ กลางสัปดาห์นะครับ เราอาจจะไม่ได้เจอกัน บ่อย นะครับ ในวันที่แมนยูเตะหนูก็ไม่ได้มานะครับ ช่วงนี้ คุณหมอให้ยามานะฮะกินก่อนนอนก็จะหลับง่ายหน่อยนะครับ ไม่ได้ดูบอลกลางสัปดาห์ตอนที่2ที่3มา ทุกคู่เลย นะครับ ไม่ได้ดูเลยพูดตรงๆนะฮะ ก็เลยคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ เวลาเราไม่ได้ดูเนี่ย เราจะไม่มาวิพากษ์วิจารณ์ว่า ดูแค่ไฮไลท์บางทีบางครั้งมัน ก็ตัดสินอะไรไม่ได้ทั้งหมด นะครับ แต่ก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในเพจกระชากลากเลื้อยนะฮะ เดี๋ยวหนูจะมีจับฉลาก นะครับ random แจก แก้วลิเวอร์พูลตอนนี้ลงทะเบียนครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนบอกว่า เฮ้ย แมนยูชนะบ๊วยโกะจะล้อเขาไหมบ๊วยติดคอ เรียนตามตรงนะครับ หนูไม่ได้ล้อนะครับ และที่สำคัญหนูก็ทราบอยู่แล้ว ไปดูในเพจกระชากลากเลื้อยนะครับ คู่นี้หนู correct score นะครับ หนูฟันธงไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ เซาท์แฮมป์ตัน 3-1 นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา บอลกลางสัปดาห์เนี่ยหนู เป็น MVP นะครับ correct score ไป 4 คู่ 3 แต้ม 4 12 แต้มนะครับ เป็น MVP ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก่งก่อนเกมนะครับ เพราะมีลิเวอร์พูล ยังไงเราก็ต้องมาเจอกันนะครับ มันมีเริ่มจาก 4 ทุ่มเนาะ นะ อ๋อทุ่มครึ่งนะครับนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธ ตอนนี้นิวคาสเซิลนะฮะกำลังร้อนแรงนะครับ อยู่ใน top four ของพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ชนะมาแบบหลายนัดติดมาก นะฮะ ฟอร์มนะครับอีซัก อันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีกนะครับ เจอกับอันดับ 8 บอร์นมัธนะครับ แต่คู่เนี้ยอยากจะบอกว่าบอร์นมัธเนี่ย กองหลังเขาก็คือบอร์นมัธก็เป็นทีมที่ค่อนข้างเหนียวแน่นพอสมควรนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยในเซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยเอาจริง กระดูกชิ้นโต ไม่แน่จริงแดกเขายาก นะครับ ที่เซนต์เจมส์ปาร์คเนี่ยคือถ้าไม่เจ๋งจริง ยากที่จะไปชนะที่นี่ เพราะว่ามันคือนรกของทีมเยือน นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับถ้าให้หนูฟันธงลงสกอร์ตอนเนี้ยแอนโทนีกอร์ดอน นะครับ กับ อีซักนี่คือกำลังร้อนแรง เร่าร้อนแย่งดาวซัลโวรู้สึกว่าจะนำหรือยังวะยังไม่นำคือเบียดกับซาร่าเลยตอนนี้นะฮะขึ้นมาอยู่ในหัวตารางของอันดับดาวซัลโวในพรีเมียร์ลีก แล้วก็เบียดกับเออร์ลิงบาวฮาลัน แล้วก็คริสวูดของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็ โมฮัมเหม็ดซาร่าของลิเวอร์พูลนะอีซักนะ ร้อนแรงใช้โอกาสไม่เปลือง นะครับ ใน ช่วงตลาดหน้าหนาวมกราคมที่ผ่านมานี่ก็ เนี่ยมกราคมที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีข่าวว่าทีมนู้นทีมนี้สนใจนะครับแต่คมจริงๆ ต้องยอมรับตอนนี้อีซักนี่คือ นะ จบเป็นตุงอ่ะ แตะตีนเป็นตุงอ่ะนะฮะ สำหรับคู่นี้หนูมองว่า นิวคาสเซิลนะครับก็จะยังเบียด คือตอนนี้นิวคาสเซิลมันพร้อม บอกเลยว่าพร้อมเกือบทุก ขุมกำลัง เล่นดีนะฮะแล้วก็ ไอตัวอิตาลีก็เล่นดีซันโดโตนาลีป่ะไอที่เพิ่งพ้นจากโทษแบนที่เล่นการพนันอ่ะ ซันโดโตนาลีถ้าจำไม่ผิดนะฮะถ้าผิดขออภัย นะครับแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนก็ร้อนแรง หลายๆตัวของนิวคาสเซิลตอนนี้มันกลายเป็นแบบเข้าที่เข้าทางคู่นี้ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์ 1 ทุ่มครึ่ง นะครับหนูขอ ฟันธงว่านิวคาสเซิลไม่แพ้นะครับเต็มที่คือเสมอ นะครับ หนูให้นิวคาสเซิลชนะ 2-1 หรือไม่ก็เสมอ 2-2 นะครับ มาคู่ 4 ทุ่มนะครับจะมีเลสเตอร์ซิตี้พบกับฟูลแลมตอนนี้เลสเตอร์เนี่ย ลำบาก นะฮะหนูบอกเลยกันเลยว่าลำบากแล้ว คือ รุดฟริสรอยเข้ามาคือเราต้องยอมรับอย่างนะว่าศักยภาพของตัวผู้เล่นน่ะ มันยัง สู้ทีมอื่นไม่ได้แต่ถามว่าระบบแบบแผนหรือวิธีการเล่นน่ะ หนูมองว่าโอเคนะหนูมองว่า ใช้ได้แต่บางทีบางครั้งโอกาสมาแล้วจบ ไม่คม ใช้โอกาสเปลือง นะครับ คือโอกาสมันบางทีมันมีน้อยอยู่แล้วพอใช้โอกาสเปลืองปุ๊บมันกลายเป็นแบบ ทำไม่ได้แต่พอคู่ต่อสู้บุกขึ้นมาแล้วทำได้แล้วตอนนี้ฟูลแลมกำลังร้อนแรง นะครับ ก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมานะฮะสำหรับฟูลแลมแต่ เลสเตอร์นี่ไม่กระเตื้องเลย ฟูลแลมอยู่อันดับ10นะฮะเลสเตอร์อยู่อันดับ19วันนี้บ้านเลสเตอร์ อ่ะขออีกทีวะ หนูก็เอาใจเชียร์นะ หนูว่าวันนี้เลสเตอร์ไม่แพ้เล่นในบ้านเจอกับฟูลแลมถึงแม้ว่าเจออันดับ10แต่ต้องใส่เต็มที่ขี้เต็มโถอ่ะ ก็เหมือนตอนเซาท์แฮมป์ตัน บุกไปเยือนแมนยูอ่ะเห็นไหม ก็ต้องงัดทุกรูปแบบอ่ะทุกกลยุทธ์ ทุกกลเม็ดเด็ดพรายที่แบบทำได้ก็ต้องเอา เลสเตอร์เฉือน 2-1 อ่ะ เลสเตอร์เฉือน 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 นะครับแต่หนูให้เลสเตอร์ชนะ นะครับใจด้วย เลสเตอร์ทั้งใจ เวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลซนะครับล่าสุดเวสต์แฮมก็นึกว่าจะเป๋อ้าว เอาซะได้นะครับ อันดับในตารางนะครับคู่นี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ นะครับเวสต์แฮมพบกับคริสตัลพาเลซ ซ้ายนะ ไป นะเวสต์แฮมก็ไปเลี้ยวซ้ายไปอะไรอ่ะ เพชรอาจารย์เพชรดูให้อาจารย์เอ็มด้วย อันดับ13เจออันดับ15นะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับคู่นี้หนูว่ามีประตูยิงกันเยอะ นะครับ คู่นี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ให้ เวสต์แฮมชนะ 3-2 เวสต์แฮมเจ้าบ้านนะฮะเวสต์แฮมชนะคริสตัลพาเลซ3-2นะครับ อ่ะแฉลบไปคู่ดึกก่อน นะครับ ไปคู่ดึกก่อนอาร์เซนอลเที่ยงคืนครึ่งพบกับแอสตันวิลล่า นะครับไอ้ปืนโต นะครับล่าสุดก็ ตกรอบ นะฮะ ตกรอบเอฟเอคัพเอ๊ะใครทำตกรอบนะ อ๋อแมนยู แมนยูนะครับทำอาร์เซนอลตกรอบไปแล้วแต่ล่าสุดอาร์เซนอลก็ชนะนะครับชนะเมื่อกลางสัปดาห์นะครับ เป็นทีมในหัวตารางทีมเดียวที่ชนะ นะครับ ก็ทำแต้มนะฮะจี้ลิเวอร์พูลมา เหลือ4แต้มนะครับ อาร์เซนอลเจอกับแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าก็เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วกระเตื้องขึ้นแล้วแต่หนูมองว่าอาร์เซนอลที่ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้เนี่ย คืออาร์เซนอลตอนนี้ปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นเนี่ยเยอะพอสมควรหลายตัว หนูว่าวันนี้อาร์เซนอล ไม่ได้แช่งเพื่อเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะแต่ว่าอันนี้วิเคราะห์ตามความรู้สึก หนูว่าอาร์เซนอลไม่ชนะ นะครับไม่ชนะ หนูให้เสมอกับแอสตันวิลล่า1-1นะครับ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูล คู่นี้ ถ้า2ฤดูกาลก่อนนะฮะเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นตัวแสบสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับยังจำได้เอ็มเบโมโยฮันวิซ่าจำได้ติดตา นะ เดี๋ยวเราออกซ้ายปะ
ไม่ครับ
ไม่รู้เพชรดูดิ กำลังไปชลบุรีเรื่อง ก็ สำหรับคู่เบรนท์ฟอร์ดนะครับก่อนหน้านี้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็อันตรายเหมือนกันเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ถ้านับเฉพาะในบ้านก่อนหน้านี้นะสัก2นัดหรือ3นัดเนี่ยเป็นทีมที่ เป็นหัวเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกเลยเพราะ ในบ้านเก็บแต้มได้เยอะมากชนะอย่างต่อเนื่องชนะหลายทีมชนะทีมใหญ่ๆแล้วก็ไม่แพ้ทีมบิ๊กๆหลายทีมเลยเบรนท์ฟอร์ดในบ้านนะแต่ณตอนเนี้ย หนูว่าพอเข้าฤดูกาลหลังครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยมันก็จะมีความ มนต์ขลังตรงนั้นมันก็จะพอจะ หลุดล่วงไปบ้าง อย่างฤดูกาลที่ผ่านมานะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านเลย นะครับ ชนะทั้งไปและกลับนะฮะเย้าเยือน ฤดูกาลนี้ก็ เจอกันนัดแรก นะถ้าจำไม่ผิดลิเวอร์พูลชนะหรือเปล่า ใช่ ชนะที่แอนฟิลด์2-0นะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด 4-1 นะครับชนะในแอนฟิลด์ 3-0 นะครับวันนี้ ก็หนูเชื่อว่าก็คงจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมๆแล้วก็ ตัวผู้เล่นของไอ้เบรนท์ฟอร์ดอ่ะหนูไม่รู้ว่าเอ็มเบโมยอนวิซ่า ไม่ได้ค่อยได้เช็คข่าวต้องกราบขอโทษแต่ถ้าได้ฟันธงลงสกอร์ขอไม่ฟันแล้วกัน แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล นะฮะขอ3แต้ม ขอ3แต้มเพราะว่าถ้า3แต้มปุ๊บ มันจะไปกดดันอาร์เซนอลหน่อยนึงเพราะว่าเราแข่งก่อนอาร์เซนอล มันจะกลายเป็น7แต้มเหมือนเดิม นะครับ ก็ขอ3แต้มแล้วกันนะฮะส่วนผลจะเป็นยังไง หรือว่ารูปเกมรูปแบบการเข้าทำ ใครจะพลาดอะไรยังไงสุดท้ายแล้วขอให้ได้3แต้มเป็นเพียงพอ นะครับ แล้วก็ ก่อนอื่นนะฮะก่อนจะ จบคลิปนะฮะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็ อยากฝากไปเป็นแฟนแมนยูหรือว่านี่แหละแฟนปีศาจแดงบางกลุ่ม หนูเนี่ยเคยพูดไว้นานแล้วนะครับเคยไลฟ์สด ในช่อง YouTube นี่แหละว่า หนูชอบนะอามัดเดียโลนะครับมันมีความละม้ายคล้ายบังโม โมเมตาล่าความลากเลื้อยกระชาก เข้าในแล้วยิงซ้าย ความเฉียบขาดเด็ดขาดเฉียบคมอะไรเงี้ย แล้วก็ยินดีกับโมเมด บังหมัดด้วยโทษที อามัดเดียโลที่ทำแฮตทริกได้นะฮะเป็นแฮตทริกแรกของชีวิต แล้วก็หวังว่านักเตะคนนี้จะมีพัฒนาการที่ดีต่อเนื่องแล้วก็ช่วยทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ comeback กลับมาอีกครั้ง ใช่ใช่ใช่
ซ้าย
ใช่300 เมตรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็แล้วก็ แป๊บนึงนะ ขออนุญาต โอเคซ้ายแล้วก็ซ้ายสุดใช่
ซ้าย
พอซ้ายสุดแล้วก็มุ่งสู่บางนาซ้ายสุดแล้วจะชิดขวาบางนาถูกต้องนี่แหละ ใช่ปะมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ชิดขวาไปทางบางนา นะครับ ก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะบางนาได้อะไรอ่ะ โอ้ตายแล้วมึง ขอ3แต้มแล้วกันนะวันนี้ แล้วก็ยินดีกับ แฟนแมนยูทุกหมู่เหล่านะครับบางคนบอกโอ้โก้ล้อเขาหรือเปล่าบ๊วยติดคอเลยไม่ล้อนะ ขวาครับ อันนี้แหละเข้านี่แหละ เพราะถ้าซ้ายไปรามอินทรา ขวาไปบางนา ทีนี้ก็ยาวแล้วตามแผนที่นะครับ ก็ยินดีกับแฟนแมนยูทุกหมู่เหล่าตอนนี้จากอันดับ15นะฮะก่อนแข่งพอแข่งเสร็จปุ๊บขึ้นมาอันดับ12แล้วนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อาทิเช่นแบบ บังหมัดอย่างเงี้ย อามัดเดียโลหนูเชื่อว่า คือหนูพูดตอนนั้นอะทุกคนก็จะมองว่าเอ้ยเลอะเทอะมึง spoil แมนยูหรือเปล่าหนูรู้สึกยังไงหนูก็พูดอย่างนั้นนะครับ หนูรู้สึกเฮ้ยบังหมัดมันมีความละม้ายคล้ายโมเมดซาร่าแต่ถามว่า world class เหมือนซาร่าหรือยังยังหรอกเพราะน้องยังเด็ก ยังต้องรอโอกาสและรอเวลา แต่เชื่อนะครับหนูมองว่าตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าให้โอกาสเยอะๆบ่อยๆหนูว่า สำคัญ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับยินดีกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับและเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน